เอาละครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูน้องโกจิซ้อมฟุตบอลกับโค้ชเต้เป็น EP ที่ 83 แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงไป นี่ <laughs> ลิเวอร์พูลครับชื่ออะไรนะครับสวัสดีครับโค้ชเต้ชื่ออะไรนะครับ
วาคิมครับ
วาคิม วาคิน เอาสัมภาษณ์เลยครับวาคินอายุเท่าไหร่ครับ8 ขวบแล้วรู้จักโค้ชเต้ได้ไงครับ
เพราะว่าเห็นในเพจครับพ่อผม
อ๋อเห็นในเพจ
ก็เลยพามาลอง
อ๋อพาเห็น ก็เลยพามาลอง แล้วเตะไปได้กี่แมตช์แล้วครับมากับโค้ชเต้มาเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวาน
เมื่อวาน
มากี่วันแล้ว
หนึ่งเมื่อวาน
มาเมื่อวานวันเดียวแล้วเมื่อวานทำอะไรมั้งครับ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เมื่อวานทำอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เมื่อวานเตะบอลใช่ไหมแข่งบอลกันใช่ไหมเมื่อวานเห็นอยู่เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าเมื่อวาน ผู้ใหญ่มีแข่ง แล้ว วาคิม มีความฝันไหมครับ
มีครับ
ความฝันของเราคืออะไรครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลครับ
นี่อยากเป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วเรามีทีมที่ชอบไหมครับทีมที่ชอบคือทีมอะไรครับ
ไม่ใช่ว่าฝันเป็นนักกีฬาแล้ว กอซิล่า ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูล
โดนตบ2-1ไปครับ
มีคน
โดน 2-1ครับ 4-3
นักฟุตบอลที่ชอบไหมครับ นักฟุตบอลที่ชอบ
มีครับ
คือใครครับ
โจต้าครับ
โอ้คิดว่าที่มาซ้อมเมื่อวานนี้ดีไหมดีไหม
ดีครับ
แล้วอยากให้เพิ่มเติมอะไรไหม
เติมความ
มีสมอง
มีสมองแล้วก็อย่าบวมมาก
เฮ้ยไม่ได้ถามนโมนโมนี่วันนี้จะสัมภาษณ์วาคินอย่างเดียววาคินใช่ไหมตกลงชื่อวาคิน
ใช่ครับวาคิมครับ
วาคิมหรือวาคิน
วาคิน
วาคิม วาคิมนี่เป็นลูกครึ่งไหม
ลูกครึ่งฝรั่งเศส ไม่ครับ
อ๋อไม่
ผม
ครึ่งคนครึ่งผี
ไม่ใช่แล้วถนัดเล่นตรงไหนครับ
ประกาศให้ภูมิอยู่
กองหน้ากองกลางกองหลัง
เฮ้ยแล้วไม่เริ่มอ่ะเองทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อชอบเล่นประตูเหรอชอบเล่นประตู
ก็บอลสองลูกออกไปดิ
แล้วเราถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาครับ
ก็ไปดิ
เท้า
ลูกบอลใช้แค่สองลูกไป
ขวา
เอาเท้าขวานะเท้าขวาถนัดเท้าขวาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวาคิมจะเล่นเป็นยังไง
ตาม
ใช่ เพราะว่า เวลาโค้ชเขาอยู่ไกลอ่ะมันไม่ได้ยิน
หลุด
มันหลุด
ลูกว่าหนูทำหลุด
ไม่มันหลุด มันแค่แปะไว้เฉย
บอลเอล
น้ำหนักบอลน้ำหนักบอล
ไม่ได้มา
Power shot ของวาคิมครับเราจะตามวาคิมกันไปนะครับคลิปนี้ เนี่ยเลี้ยง ถนัดประตูนะครับแต่เห็นว่าเป็นผู้เล่น ได้ดีกว่านะ ใส่เบอร์ 10ด้วย นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าบอลใช้แค่สองลูกไงลูกอื่นไม่เกี่ยวไปยุ่งทำไม
ครับลูกบอล2ลูกครับเอาละครับโค้ช ส่งก็เป็นโค้ชเต้ครับมาแล้วความดุดัน <laughs> นโมนะครับส่งไหมเจ้าพอสตามไปเก็บแล้วร้องโว้ย เอาของใครออนิวให้วาคิมครับเดี๋ยวเราจะไปกับวาคิมครับ เอายังไงครับรอเพื่อนก่อนใช่ไหม ปั๊บ8 ขวบนะครับ8 ขวบเท่านั้นสับนี่ไง ถนัดเท้าขวาชอบเล่นประตูเฉยเลยอะโค้ช
เอา
ดังนั้นอะ
<laughs> งอนเป็นผู้เล่นอยู่เลย
เมื่อวานยังเป็นผู้เล่นดีอยู่เลย
โยกหน่อยนะโมสับหลอกหน่อย
จินตนาการเยอะๆครับนี่ครับไตตันพี่ไตเติ้ลนะครับ
สับสับสับโอเค
ไตตันไปแล้วครับตัวอย่างไตเติ้ลตามไปครับไตเติ้ลเอายังไง
บอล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 
เอาครับไตเติ้ลตามพี่ไปครับไตเติ้ลตามพี่ไปครับ ตอนนี้ไตเติ้ล6 ขวบย่าง7 ขวบครับยังไม่ตื่นฮะ โอ้โหเลี้ยงเอาพอตามไปแล้ว
ส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อน
เดวิด เนี่ย
สับขาลอกเยี่ยมมาก
เอาครับ เราดูเจ้าพอสครับสับขาลอกเป็นไงสับขาลอกนี่ส่งมาครับ ไปต่อกันที่วาคิมครับทีมที่ชอบลิเวอร์พูลนะฮะ เอ้ยสับโอ้ยสับเอ้ย
เร็ว ไปที่เดิมก่อน
เอาละครับแบ่งทีมมาแล้วเอานโมกลับมาทางโกจินะครับ
นโมเร็ว เร็ว อันนี้ทีมชุดออกผล
เร็วมาเร็ว เอาจีเลี้ยงมา
โกจิเลี้ยงออกมาครับ
โอเค ดับเบิลทัชมา ดับเบิลทัชหรอก
double touch นะฮะ
ฮึบ ดับเบิลทัชดับเบิลทัชทำทั้งสองฝั่งเลยดูเพื่อนนะเพื่อนออกฝั่งไหนระวังชนกัน
อ๋อโอเคครับ double touch อย่าให้ชนกันเฉยๆครับ
ออกมาพร้อมๆกัน
กลับปฏิ
ตัวอย่างไงเอากลับไป
เมื่อกี้ทำให้ดูครับ
ออกมาพร้อมๆกัน
ของจริงกำลังจะเริ่ม ต่อจากนี้ไป
เอาเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้
นะโม
double touch double touch
double touch นะครับนโมก่อนก็ได้ครับเอาครับ
double touch
double touch ไปครับ แอลมาครับเขาก็จิ
รอเพื่อนด้วยคนที่ออกมารอเพื่อน
นี่ลองถอยมาดูครับ
ด้วยโอเค
double touch นะครับตรงนั้นกับพอส
ระวังชนกัน
ออนิวนะครับ เจอกับไตเติ้ลนะครับไตเติ้ลยังไม่ตื่นครับไตเติ้ลยังไม่ตื่นแป๊บนึงรอแป๊บนึงครับยังไม่ตื่น นี่ครับ
ฝึกไปฝึกไปโอ้โห
แล้วก็ส่งมาให้ไตตันนะครับ วาคิมมาแล้ววาคิมมาแล้วโอ้เด็กหงนะครับ
เฮ้ยแมนยูใครใส่เบอร์ 25 วะ 25แมนยูใครใส่
แล้วก็สับชนกันจนได้โอ้โหว่าแล้วเชียว
แมนยูใครใส่เบอร์ 25ฮะ ใครใส่
โอเคเอานโมมาเจอกับแอลเหมือนเดิมครับคนละฝั่ง
แฟนแมนยูป่ะเนี่ย นี่ไง ลูกาเต้เหรอ อูกา
เอาละครับ
เต้
ต่อไปครับ
นี่ไง
มาดูชุดโตกันครับ ตอนนี้ชุดโตไปถึงไหนแล้วครับทำอะไรอยู่ ครับฟอส
แมนยูไม่มีไหมอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
อันนี้ส่งบอลครับแล้วก็เปิดประตูรับบอลแล้วก็
ส่งบอล
เปิดประตูรับบอลครับ
เปิดลำตัวรับบอลแล้วก็เลี้ยงไปอ๋อเลี้ยงไปแล้วก็ไปเปิดลำตัวรับบอลตรงนู้น นี่ครับ แล้วก็คืนมาแบบนี้นะครับ เป็นสองฝั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้มากองกันอยู่ฝั่งเดียวครับใช่ไหม มากองกันอยู่ฝั่งเดียวครับ ชุดโตมีอยู่แค่5คนครับอาทิ1 2 3 4 5มีอยู่แค่5คนเท่านั้นครับ
ผมรอคลิปที่รอด่าพี่เต้อยู่นะครับ
อ๋อ ก็เหลืออีก13 EP ครับ ตอนนี้แบบว่าทำไม่ทันแล้วครับหัวฟู
เอาคลิปนั้นก่อนได้ไหม
<laughs> ลอดขา
แล้วยิงด้วยเท้าซ้ายใส่ตัน โคตรเฟี้ยววันคลิปนั้นอะ บอล
13 EP อ่ะตอนนี้ตัดไม่ทัน เดี๋ยวจะเร่งให้งานเยอะ
คลิปที่รอด่าพี่เต้อะรอคลิปนั้นคลิปเดียว
อะไร
ได้วันเดียวเอาใหญ่เลย
ในวันที่พวกเองโดนฆ่าไม่เห็นในนี่เลย
<laughs> เป็นนี่ครับเมฆครับเลี้ยงขึ้นมานะครับส่งบอลมาพาสซิ่งมาแล้วก็รอเปิดลำตัวรับบอลครับแบบนี้ครับแล้วพลิกไปทางตานะ นี่ครับแล้วก็เฉลิมเลี้ยงไปครับ แล้วก็ส่งบอลไปนะครับแล้วก็เปิดลำตัวรับบอลครับแล้วก็ส่งกลับมาทางนี้ครับแบบนี้เลยครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบิ๊ก
เนี่ยชื่ออะไรตัวเล็กชื่ออะไร
เดี๋ยวไปดูโค้ชสอน double touch ก่อนครับ
บอลมาบอลมาบอลมา
ทันไหมเนี่ยไกล
มานี่มานี่มานี่ เอาไป มายืนดูยืนดู ซ้ายซ้ายเขี่ยอึ๊บอึ๊บ เท้าซ้ายเขี่ยมานี่อึ๊บ อึ๊บแล้วก็เลี้ยงไป เลี้ยงมาตรงนี้ทุกครั้งหยุดบอลก่อนแล้วค่อยทำอึ๊บ โอเคส่งให้เพื่อนฝั่งนู้น เลี้ยงไปโอเคโอเค เลี้ยงบอลมาตรงนี้ทุกครั้งหยุดไว้ก่อนนะแล้วค่อยทำโอเคไหม โอเคคนอื่นเล่นมา
เดี๋ยวพูดเป็นไหมพูดเป็นใช่ไหม <laughs> แซว
คนอื่นเล่นมาเล่นมาเพมาเพมาเพมา
เมื่อวานยังเล่นหน้ายิงเอายิงเอาอยู่เลยวันนี้บอกอยากเป็นประตูชอบเป็นประตู
ยัดเพื่อกันเป็นกระโยง
ไปไหนกันมา รถใครอ่ะ
เบาเบาไอ้พวกไม่มีไวโก้มันดูดิ
นะครับเป็นไตเติ้ลครับ
เหมือนเดิมเลี้ยงมาแล้วหยุดบอลไว้ก่อน
นี่นะครับจากการ train ไปแล้วนะครับ
โอเค
มาถึง marker หยุดบอล
แบบไหนแบบไหน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับน้องเพิ่ง6 ขวบนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวใส่ แมนซีใส่อาร์เซนอลใส่อะไรเนี่ยหูอะไรวะ ไม่เข้าหูแล้วใส่อาร์เซนอลอะไม่เข้าหูเข้าตาแล้วไง
<laughs> เจ้าบีทครับ เอานี่รองเท้าใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยใส่อาร์เซนอลมาอีกตายแล้วขนมอะไรนะไอ้ตะ ขนมอะไรคุกกี้อาร์เซนอลเหรอ ตายอาร์เซนอล ถ้าขึ้นไปอยู่หัวตารางแล้วไม่เอาแชมป์ท้ายฤดูกาลไม่ต้องขึ้นไปหรอก
ทุกปี แล้วผู้บรรยายเขาบอกว่าอะไรนะครับ รองแชมป์3ฤดูกาล
<laughs> แล้วเป็นแบบนี้ทุกฤดูกาลเลยขึ้นไปเป็นหัวตารางเนี่ย
และนี่คือทีมรองแชมป์3ฤดูกาล
นี่ลิเวอร์พูลต่อยมา2 คน
โทษทีโทษที
ครับเจ้าบีทครับมาใหม่ครับ ยังไงสับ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 เพิ่งมานะครับไม่ใช่มาใหม่ สับนะครับ บีทตรงนี้ double touch ตรงกลางเลย อ๋อ
อีกเซเว่น
นี่นะครับวาคิมเลี้ยง double touch แล้วก็ไปนะครับ แอลนะครับ ออนิวนะครับเพิ่งมานะครับโอ้โหวันนี้ชุดเล็กเยอะมากเลยครับชุดโตมีแค่5คนเท่านั้นสวัสดีครับ ออนิวนะครับ ไททันนะครับ
จะรีบไม่ได้เลย
ทำให้น้องดูหน่อยเนี่ยน้องเนี่ย ใครเนี่ยเจ้าคิมกับเจ้าก้าว อะไรบิ๊ด ไม่ได้ดูอ่ะเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูในกล้อง
อะไรอะครู
เกิดอะไรขึ้น ไม่บอก VR มี VR
ไม่กินบิงซูอ่ะ
เนี่ยบอคิมครับบอคิม เอ้ยชนจนได้ไง
วันนี้สัมภาษณ์ เฮ้ยตอหลัง มึงมาได้ไงมาได้ตอหลัง ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ยวันนี้คนเยอะเยอะจัดๆอ่ะ โอ้มีซีมอนด้วยมีเบสด้วย
วันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสัมภาษณ์เจ้าก้าวนะครับ สวัสดีครับว่า <laughs> เจ้าคิมครับเจ้าก้าวครับ
จัดอะมาดิ
สวัสดีครับผมนายชายออโต้ อายุ9 ปี อยู่โฮเต้มา4 ปี โดนตบคนบ่อยโดนตบคนบ่อยครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ อายุเท่าไหร่ครับ โอ้ย สวัสดีครับ ซ้อมบอลกับโค้ชเต้มานานหรือยังครับ
ไม่ได้ดูเหรอเมื่อกี้
ประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ
แบ่งทีมได้ผมไม่ได้
จำไม่ได้ครับแต่นานแล้วครับ
7
นี่เรา มีความฝันไหมครับความฝันของเราคืออะไรครับ
2 3 14
นักฟุตบอลแชมป์โลกครับ
โอ้เป็นแชมป์โลกนะ
ทั้งหมดมี14 คนแบ่ง7 คนได้ปะ
ได้ครับเป็นนักฟุตบอลแชมป์โลกนะครับแล้วเรามีทีมที่ชอบไหมครับ ทีมอะไรครับ
ลิเวอร์อ่อน
เอาแล้วคิดนานด้วย ทีมที่ชอบทีมที่ชอบ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลอีกแล้วครับทั้งทีมนะครับลิเวอร์พูลแล้วมีนักฟุตบอลที่ชอบไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนักฟุตบอลที่ชอบ
ชอบกูดิชอบออนิวครับ
เอานิวครับเอารองเท้าแล้วก็ลายเซ็นพร้อมส่งให้ด้วยนะครับ
ทำไงวะเนี่ยทีเนี้ย ก็เลี้ยงไปจ้ะ
เลี้ยงไปแล้ว double touch ตรงกลางครับ
แล้วมันใช้ตรงกลาง
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ไม่เลี้ยงไปเลี้ยงไปเราจะสัมภาษณ์แบบนี้ เรา ชอบเล่นตรงไหนครับตำแหน่งไหนครับฟุตบอลนะกองหน้านะครับถนัดเท้าไหนครับ
เท้าขวา
เท้าขวากองหน้านะครับหน้าเป้านะหน้าเป้า หน้าเป้านะครับเจ้าก้าวนะครับ
พี่นิวไปเบา
ตั้งแต่ซ้อมฟุตบอลมาเราชอบโค้ชเต้ตรงไหนครับ
ไม่ชอบพี่จะเก็บตังค์เอาวางไม่วาง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่อากาศดูนี่
มีที่ไม่ชอบโค้ชเต้ไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้โห
เฮ้ย
มันรีวิว
พูดออกมาได้ยังไงวะ
อากาศดู
อยากให้เพิ่มเติมอะไรในแบบฝึกไหมครับ
อยากครับ ไม่มีครับ
เอาไม่มีไม่มีนึกว่าจะให้ซ้อมอีก4 ชั่วโมง
เนี่ย
โอเคครับประมาณนี้ครับ
ชุดเล็กชุดเล็กเอาบอลมา5ลูกฝั่งนู้น
เนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเขาบอกว่าให้งด ใส่งดจัดงานร่าเริงใช่ไหมแล้วก็
Stop stop stop
ยกธงเสา
เอาบอลไปฝั่งนู้น5ลูกเร็ว
ใส่พยายามใส่เสื้อสีไม่ใส่เสื้อสีจีจ๊าด
อ่า อ่าฮะ
ไอเนี้ยแล้วผมอยากให้มีอีกอย่างงดเรียนงดซ้อม
ยัง
แล้วก็นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
เย้นี่แหละคนไทยต้องการ โอ้เขาโคตรรั่วงานฮาโลวีนพวกผมดีทีมีเนาะ
ดูอากาศดูนี่
อันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
เก้าชื่อคิมที่รักน้องออโต้
อายุ9 ขวบครับซ้อมบอลกับโค้ชเต้มานานหรือยังครับ
อยู่0 ปี
ยังครับ
นานแล้วครับ
0 ปีครับ
กี่ปีครับกี่ปีครับ
0 ปีไม่ถึงปี
กี่ปีครับ
จำไม่ได้ไม่ถึงรีบไป
จำไม่ได้ครับแต่นานแล้วครับแต่นานแล้วแต่นานแล้วไปไป
ไปอากาศเดิน
เดือนกว่า
ไปรีบไปรีบไปโอเค
ไปด้วยเดินไปด้วย
อากาศ
สัมภาษณ์ไปด้วยครับ แล้วเรามีทีมที่ชอบไหมครับ
โอ้โหก็ไอ้นี่ก็ยืน
แมนซิตี้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดินไปด้วยเดินไปด้วย
อย่ายืนอยู่เฉยๆดิ
แมนซิตี้ใช่ไหม
มีทีมที่ชอบไหมครับ
มี
ชื่อทีมอะไรครับ
แม่อะไร
แบ่งสองฝั่ง
แมนซิตี้แมนซิตี้นี่ไง
แมนซิตี้แล้วมีนักฟุตบอลที่ชอบไหมครับ
วางครับอ่ะ
แมนซิตี้ค่ะ
ใครเอ่ยใครเอ่ยมีไหม
มึงชอบใครอ่ะ
หาเล่น
ฮาแลนด์นะครับแมนซิตี้ฮาแลนด์แล้วเราชอบเล่นตำแหน่งไหนครับฟุตบอล
ได้หมด
ได้หมดตำแหน่งที่ชอบ
อยู่ตรงกลาง
สดชื่น
ที่สุดที่อยากเล่น
เอาฝั่งนู้นไงฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่ง
ประตู
กองหน้านะครับ
นู้นฝั่งนู้น
มีรองเท้าใหม่มึง
เอ้ยความฝันของเราคืออะไรนะฮะ
เอาบอลไหมฝั่งนู้น
ฟังหนูเนี่ยไม่รู้
ไปกี่คนนะ 2 4 5 2 4 6ขอข้างฝั่งนู้น 2 4 5
ไม่รู้นะครับไม่รู้ไม่เป็นไรครับแล้วก็ เราถนัดเท้าไหนครับ เท้าขวาเล่นตรงไหนนะ
แบ่งสองฝั่ง 2 4 6
เล่นตำแหน่งไหนนะ
2
ได้ทุกตำแหน่งนะครับ
4 6
14 คน
แล้วถ้าแมนซิตี้มาทาบทามให้ไปเล่นเนี่ยจะเล่นตำแหน่งไหน
2 4 5ไอเองสองคนไปฝั่งนู้น
ในแมนซิตี้
เองสองคนไปฝั่งนู้น
ไม่รู้เหมือนกันโอ้โหตายแล้ว
2 4 2 4 6 8
ตอนนี้แบ่งข้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในเอ้ยเดี๋ยวยังถามอีกเรื่อง
2 4 6 7 มายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่
ชอบโค้ชเต้ตรงไหนครับ
1 2 3
ยืนนี่
ทุกตรงเลยนะครับ แล้วไม่ชอบตรงไหนบ้างมีไหม ไม่มีนะครับ คือชอบทุกตรงเลยนะครับ ชี้ตรงไหนก็คือชอบหมดเลยนะครับ
ยืนตรงกลางประตูอย่าไปยุ่งกับมันดิ
แล้ว อยากให้เพิ่มเติมอะไรไหมในแบบ
ประตูอย่าไปยุ่งกับมัน
อ๋อ มีกระซิบมาใครกระซิบ อยากให้เพิ่มอะไรไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
บ้านเจอคู่กู
ตอนนี้เป็นการดวลกันนะ
นิวเล็ก มึงคู่ใครก็ได้ที่หล่อที่สุดอ่ะดวน อันนี้โฟโต้
โอ้ยที่ตัวอีก
ประตูนี่
วันนะฮะ วันนี้เดี๋ยวกล้องเราจะวิ่งตามด้วยนะครับ สำหรับคนที่สัมภาษณ์ไปนะครับ
ฝั่งนี้เล่นเกมลุก
วาคิม 9 คิมนะฮะ3คน
ต่อ คู่เด็ดเลี้ยงบอล
อันนี้ลิเวอร์พูลนะครับ นี่ลิเวอร์พูลนี่ก็ลิเวอร์พูลนะ
นี่
เลี้ยงบอลไปไหนพี่เต้
ครับนี่แมนซิตี้นะครับ
ไอ
คู่กันมัน
เองมานี่
อันนี้ฮาแลนด์นะฮาแลนด์
เองกับคู่นี้นี่
นิโซอ่ะ
นี่สองคู่
เองกับคู่นี้
นิฝนอ่ะ
นี่
สนได้ไง
บิ๊กคู่นี้
นิ้วมือเหรอโดนเตะเหรอ
เนี่ยหนูคู่พอแล้วนะ
ฝั่งนู้นคน
ล้ม
2
ปัดบอล
2 4 6 7
เอามาคนหนึ่งดิไหนวะซิมเอามาคนหนึ่งดิ
โอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไปทายา
ไม่มีอ่ะไหนวะกินเข้าคันแล้วอ่ะ
สลับกันเอาเอง ฝั่งนี้เล่นเกมลุกตลอดนะเล่นเสร็จแล้วสลับฝั่งกัน
นะครับเป็นการดวลกัน
โอเค ถ้าได้บอลผมยิงเลยนะ
คนไหนไม่มีคู่เข้าไปช่วยเพื่อนเล่นด้วย เล่นเลย2-2เล่นเลย โก marker สีเขียวสองฝั่งนู่นฝั่ง2-2 2-2
เอาเป็น 2-2 นะครับ เป็นออโต้มาครึ่งทางแล้วครับไปกับพอสนะครับโดนกับบีทกับคิมนะครับ เจ้าคิมโดนเลี้ยงออโต้เลี้ยงแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห go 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 แล้วคู่ต่อไปเป็นออนิวกับเจ้าก้าวนะครับ กับซีมอน กับไททันซีมอนเลี้ยงมาทางขวาแล้วก็จะไปครับเจ้าก้าวตัดได้ประตูโล่งๆทางขวาส่งให้ออนิวออนิวให้เจ้าก้าวเจ้าก้าวโล่งแล้วยิงไปไหนครับประตูอยู่นี่ ฝั่งนู้นเป็น marker ครับฝั่งนี้เป็นประตูนะฮะอันนี้ยังไม่เข้าใจกติกานะครับไม่เป็นไรครับต่อไป
เก็บ marker เก็บ marker
นะครับ ต่อไปฟังเกมลุกครับ เกมลุกชุดเล็กๆนะ เอามาเลยครับ เอาครับยังไงเบสเลี้ยงออกมาแล้วเบสจูเนียร์นะครับ เลี้ยง เอาคนเกินใช่ไหมมา3คนเลยคนเกินน่ะ
คือมันนั่งข้างๆอ่ะผมหันไปเรียก ก็เจอคู่เองอ่ะ ก็เจอพี่ต้องเจอคู่แล้ว เออมึงจะให้เด็กเจอคู่มึงเหรอ ไปเก้า
เอายังไงครับ เป็นออนิวกับ9เหมือนเดิมนะฮะดวลกับออนิวกับแอลนะครับออนิวชีชุดดำ ยิงแล้วก็ นิวได้บอลครับนิวไปทางขวาทางซ้ายครับแต่ลอดขามาถึงเจ้าก้าวก้าวไปแล้วไม่ไปดึงกลับหลังส่งให้นิวนิวส่งให้ก้าวโอ้ช่องนี้สวยครับแล้วก็จังหวะนี้สกัดกันไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแอลได้บอลไปแล้วไปทางแคบแล้วโดนเจ้าก้าวสกัดออกไปได้ บอลยังเล่นต่อนะครับเป็นนิวตัดบอลมาได้ไปทางขวาแล้ว สกัดได้โดยเจ้าแอลนะครับแอลส่งคืนไม่ดีครับเจ้าก้าวยิงแล้วก็
เอานี่ มึงซ้อมอยู่ฝั่งไหน
เข้าไหม เข้าไหมฝั่งนู้น ไม่เข้านะครับไม่เข้าไม่เข้าไปครับต่อไปต่อไป ต่อไปเกมลุกมาเลยครับเกมลุก
ไอเบสเลี้ยงบอลออกมาเฮ้ยนะโมอย่าเหลือ
เกมลุกมาเลยครับ เอาแล้วน้องไม่ได้เล่นเหรอ น้องยังไม่ออกเลยครับ ให้น้อง
ไอ้ก๊อตจี้กันนี่ไง
ให้น้องออกมาก่อนครับน้องยังไม่ออกมาเลยครับน้องออกมาก่อนเลยครับ3คนมาเลยครับ3คนเลยลุมเลยลุม
เบสออกมา
เอามาเลยครับมาช่วยกันเลยเอาส่งบอลกันก่อนสิ3คนเนี้ย3คนนี้ส่งบอลกันก่อนสิเอาไปแล้วครับนะโมไปแล้วครับซ้าย
เร็ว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 
เบส
นะโมอย่าเหลือนดิเฮ้ยส่งให้น้องดิ
นาโมเลี้ยงโดนก็จี้จิ้มนาโมเลี้ยงวนกลับหลังลอดขามาแล้ววาคิมได้บอลมาทางซ้ายแล้วหลุดมาแล้วมองหาก็จิแล้วยังไงยังไม่จ่ายไปที่ก็จิเข้าแล้วครับเรียบเอาก็จิเตะออกครับสุดยอดสกัด <laughs> เอาต่อไปนะ เจ้าบีทครับ กับ เจ้าคิมครับดวลกับออโต้ออโต้ได้บอลแล้วสกัดไปยิงเรียบร้อย go go
นี่ไออาร์เซนอลอาร์เซนอลอาร์เซนอล
พี่เต้เป็นไง หนาวตายแล้วเนี่ย
ต่อไปนะครับเป็นออนิวกับแอลนะครับดวลกับ ไททันกับ ซีมอนนะครับออนิวเลี้ยงหลบไปทางขวาแล้วเตะยิงไปซีมอนสกัดออกหลังไปเลยครับเอาคู่ต่อไป คู่ต่อไป go go
บอลมาเฮ้ย
คู่ต่อไป go go ซีมอนเลี้ยงมาทางขวาและยิงไกลนะครับไกลไกลไกลไม่เข้านะครับ
เอ้ ย
ไม่ได้เล่นเลยครับ
เข้าเข้าเข้าใครยิงวะ3 แต้มลูกนี้
ครับคู่ต่อไปครับ
ฮะ อะไร
แต้มอะไร
อะไร
ยิงออก
อ้าวไม่เข้าเหรอ
<laughs>
ไม่นะไม่ได้
ต้นตีนเหรอฮะ ฮะ ไอเด็กหงไอเด็กหง คู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไปครับ
อย่ายุ่งกับมัน
คิมอยู่ไหนอะ
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไป
ไอ้เจอใครอะเนาะ
ไม่ใช่คู่จากนี้ออกดิกอตจิกับอาคิมครับออกมาแล้วกอตจิหลุดมาแล้วครับกอตจิวิ่งไม่สนใจใครแล้วครับเขาคุยกันฝั่งนู้นไม่มีใครออกมากอตจิจะยิงแล้วครับนโมออกมาแล้วกอตจิยิงเรียบร้อยโอ้
เฮ้ย คู่ใคร ไม่
แล้วผมคู่เบสเอง
เป็นจัสตินนะเพิ่งมา
ผมคู่จานนะ
ไม่คู่เดิมคู่เดิม
แล้วจานคู่ใครจานคู่นโม
มีคู่ป่ะล่ะคู่ครบยัง
ไม่มี คู่นโมไงนโมเสกเกินคนหนึ่ง
เอาออโต้นะครับ โดนเจ้าคิมตัดไปได้เปิดอันติแล้ววิ่งแข่งกันไปแล้วก็ยิงด้วยขวา
อาจารย์คู่นโม
แมนซี่ แมนซี่
เอาละเป็นออนิวออกมาออนิวเลี้ยงออกมากับเจ้าก้าวนะครับสองคนจับขาหลอกแล้ว ยังไงจะลอดขาไม่ผ่านนะครับไปผ่านไม่ผ่านซีมอนครับซีมอนหมุนหมุนแล้วดึง
เหลือนจัดอะดูดิ
บอลออกด้านข้างไปยังเล่นต่อนะครับเป็นซีมอนเอาบอลมาคลองไม่ผ่านเจ้าก้าวเจ้าก้าวไปแล้วจังหวะนี้เสร็จไททันยังบอลกลับคืนไปได้แล้วหลุดไปหน้าตั้งเลยแล้วยังไงยิงไปสบายๆครับนิ่มๆ
คิมเล่นต่อเร็ว
ชุดโตก็เป็นการพาสซิ่งแล้วก็ยิงประตูนะครับนี่แบบนี้นะครับไปดูชุดเล็กกันต่อครับเจ้าคิมนะครับแล้วจะลอดขาแอลไม่ผ่านเจ้าคิมกระแทกกับเจ้าแอลเจ้าคิมหลบออนิวไปได้แล้วเจ้าแอลแบลบอลมาแล้วยิงไม่เข้านะครับ ไม่ได้นะครับ แล้วบอลอยู่ที่ เจ้าแอล แอลเอาบอลมาเลี้ยงหลบบีดมาแล้วมองข้างหน้าไม่ได้นะครับโดนสกัดออกไปเจ้าคิมแบลบอลกลับคืนมาคิมมุ่งหน้าส่งให้เจ้าบีทเจ้าบีทปล่อยบอลผ่านมาแล้วบีทไปแล้วทางขวาหลอกเข้าซ้ายติดแอลหน่อยนึง
หยุดก่อนหยุดก่อน
แอลยังไงบีทวนกลับมาอีกทีนึงแล้วส่งเบาๆไม่ถึงเจ้าคิมแล้วเจ้าคิมบอลไม่ได้แอลหัวตูมเดียวเข้าไหมเข้าไหม3 แต้มโอ้ไม่ได้นะ
เฮ้ยมา เดี๋ยวเขาจะใช้สนามอีกแล้ว
ต่อไปนะครับ
พวกมึงมากันช้ากันซ้อมน้อย
เจ้า ไตเติ้ลเจ้าเบสนะครับ
เดินประตู
เอา เป็นเบสไตเติ้ลครับเบสไตเติ้ล <laughs> ส่งบอลให้กอจิล็อกหลบไปทางขวาแล้วโอเสียบอลให้เจ้าไตตันกับเจ้าเบสครับเจ้าเบสเอาบอลไปแล้วก็ชากแล้วยังไงก็เจียบอลไม่ได้เจ้าเบสทันไหมโอวาคิมายิงแล้วก็เรียบร้อย
ดำจะได้
<laughs> เรียบร้อยครับเอาต่อไป เอาต่อไปนะครับเป็นซีมอนกับไททันนะครับซีมอนโอ้โหยิงไกลอีกแล้วนะครับไม่ได้อะไรครับยังเล่นต่อไปได้ยังไงครับเจ้าก้าวบอลมาได้เจ้าก้าวออกบอลให้ออนิวโอเลี้ยงเองนะครับเลี้ยงเองแล้วดึงซีมอนกลับมาบังทางไว้ได้แล้วก็ passing มาให้เจ้าก้าวเลี้ยงมาก้าวลงแล้วยิงแล้วก็สกัดได้ไว้โดยไททันเลี้ยงกลับขึ้นมาแล้วจ่ายลอดขาแล้วเตะบอลขึ้นมายาวๆโอ้โหจังหวะนี้ยังไงเป็นของออนิวคืนมาเจ้าก้าว ส่งให้ออนิวโอ้โหซีมอนเข้าไป pressing แล้วไม่ได้บอลครับก้าวไปออนิวมองแล้วไปทางประตูขวาแล้วไม่ยิงมาทางประตูซ้ายประตูซ้ายเอาไหมประตูซ้ายยิงชนเสาแล้วก็ยังไงเสียบอลให้ซีมอนมาแล้ว ซีมอนยังเล่นเร็วไม่ได้ครับแล้วแต่ไปทางซ้ายติดออนิวแล้วครับเข้าเหลี่ยม เป็นบอลของเจ้าก้าวก้าวจะคืนไม่ดีครับซีมอนหลุดเดียวซีมอนโล่งๆแล้วเรียบร้อยไม่น่าเชื่อครับโอ้จะเป็นทีมซีมอนที่ชนะไปได้นะครับในเกมนี้
เล่น
คุณที่คอยติดตามสนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ